บางท่านอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เรื่องการสลับสีไหม นะคะเวลาเราถักจริงนะคะ ไม่ว่าจะกี่สีนะคะ เราก็จะ ถักพร้อมกันสองสีอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ เวลาเราถักสองสี นะคะ หนึ่งหลัก เนาะ เราก็จะถักไปทีละ หลักอยู่แล้วนะคะ แต่ เวลาเราเปลี่ยนสีไหม นะคะ เราก็จะมีสองสี ใช่ไหมคะ สองสีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอา อีกสีหนึ่งเนาะ เข้ามารวบหลักใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะถักสีต่อไป เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไหมอื่นๆเนี่ยก็จะกลายเป็น ไหมดามนั่นเอง นะคะ หลักการมันก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนสีนะคะ สีถัดไปที่เราจะใช้ให้เราเอามารวบซะก่อน ไม่เคยถักสลับสีมาก่อนนะคะ แนะนำให้ถักสองสีเนาะเพื่อที่เราจะได้ซ้อม นะคะ ซ้อมมือนะคะ ฝึกมือไปก่อนเนาะ ในคอร์สครูทิพย์นะคะ ก็จะแนะนำให้ อยู่ที่สองสี เพื่อง่ายนะคะต่อการถักเนาะ แล้วก็จะได้เรียนเทคนิค นะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องไหมหลายๆสี นะ หากคุณเป็นคนรักงานถัก พลาดไม่ได้กับงานถักกระเป๋าวายูที่เป็นแฟชั่นระดับโลก กดติดตามครูทิพย์ไว้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาด เมื่อครูทิพย์อัพคลิปใหม่ๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้า